หรือว่ากุ้งอิหยังครับ พันธุ์มันไหมครับ
เดี๋ยวใส่เอิ้นแต่กุ้งกาฬสินธุ์
กุ้งกาฬสินธุ์
<chuckles>
ลูกสาวว่าเอาเฮิมเฮิมลอย เริ่มไม่ไหมพี่น้องเอ้ยสุกอย่างคักเนาะ
เอาเอาเอา
ซ้ำนี้แหละน้องลูกพอดีงาม
ไปหาดกุ้งค่ะ
ลาก
นี่เป็นกุ้งแช่น้ำปลาภูเขาไฟตัวนี้ครับ เมนู <laughs>
มา แต่แสบแท้มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
ชิมไหมเด้อเนาะ
แช่น้ำปลาแซ่บๆเฮ็ดเผ็ด ส้มๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง อู้ ชุดเก่าอีกแล้ว คือมันเป็นยามเช้ากับยามแลงเด้อค่ะ อาบน้ำอยู่ <chuckles> พอดีทรายไปธุระที่กาฬสินธุ์มาจ้ะ ทรายก็เลยซื้อกุ้งมาฝากพ่อ พ่ออยากกินกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
กิโลละสามร้อยบาทครับพี่น้องครับผม
อ๋อ ที่จริงมันก็เป็นกุ้งที่ เขาเอิ้นอิหยังอะ บ่เหมาะที่จะมากินดิบมากมายเท่าไหร่ แต่ว่ามื้อนี้เราขออนุญาตกินเด้อค่ะ เพราะว่าทรายบ่ได้ซื้อกุ้งขาวหรือกุ้งอิหยังมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่มีโซดาบ่
ฮะ
โซดา จะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา อ้ายตั้มอยากกินกุ้งเผานำบ่
เอาได้ก็ได้ครับใต้ร่องมือสันมาจากโตมานะครับใต้โตขนาดไหน
ไปแม่ไปซื้อร้านอาเบิด
อันนี้คือกุ้งน้ำจืดแม่นบ่ครับไส้
แม่นค่ะ กุ้งเลี้ยงเนี่ยค่ะ
กุ้งกุลาดำบ่ครับ
มันได้เท่านี้บ่ใช่
หรือว่ากุ้งอิหยังครับ พันธุ์มันไหมครับ
เดี๋ยวทรายเอิ้นแต่กุ้งกาฬสินธุ์ <chuckles>
กุ้งกาฬสินธุ์
อือฮึเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาได้
ของดีเมืองคาน้ำเปล่า กุ้งแซ่บๆครับผม
แต่เสียดายหัวมันแท้
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะคันเสียดายครับ
เดี๋ยวคิดก่อน ปลานั้นเป็นกุ้งแบบนี้ไง
ดีกว่า มันสิมันสินั่น
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
น่าจะเผาเฮ็ดน้ำจิ้ม
มาตนาบานครับ
ฮะอืม
<laughs> อันเลิกกระดูกโอ้คือตัวงามแท้
มันบ่แม่นกุ้งทะเลแม่นเหรอ
อืมซื้อมาจากบ้านเลยลูกนะ
เอาบ้านกาฬสินธุ์ตั่วเนาะ
โอ้อ้อมไปทางกาฬสินธุ์บ่
เอากินเอาเป็นหยังดอก
จ้ะ ฮะ
อืม
เผาบ่
อืมคันแช่น้ำปลามันก็บ่มันก็สิเป็นตากินอยู่บ่กุ้งอันนี้
<laughs> อีแม่เลาย้าน อีแม่เลาย้านพยาธิ
<laughs> สำหรับพ่อน้อยกินในเบิดพี่น้องเลย
เอาเอาแล้วแต่คัน
ก็เผานำแล้วก็แช่นำก็ได้ค่ะ
อ่ะ ได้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 จัดไป
เผาให้แม่สองตัว
<laughs>
เดี๋ยวไปถือ
แก้วแล้วคืองามเถอะลูก
อืม
เขาได้พาเอาเซียนมันอยู่บ่ตอนนี้
ผ่าอยู่ค่ะ
โอ้ได้คือเดียวมันบ่
จ้ะ
นึกว่าได้แต่กุ้งมัน อะไรกับกุ้งทะเลบ่ โอ้เออใสงาม
น่าอร่อยจัง <chuckles> เฮ็ดแจ่วเพี้ยมาจุบัดนี้
เข้ากันบ่
<laughs> จะมาคัดจ้ะ
บอกจั่งซี้หมดเลยบ่ใส่
ก็แบ่งเผานำแบ่งเฮ็ดนำค่ะ
ครับ อืมเบิ่งแหน่ไส้เบิ่งเบิ่งเนื้อแหน่ไส้เดี๋ยวนะกล้องบ่โฟกัส
ใสใสเด้งเด้งเลยค่ะนี่ค่ะ
กล้องบ่โฟกัสเดี๋ยวขึ้นมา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 นี่โอ้โฮได้การ
ใส่จริง มาพี่น้องบัดนี้มาย่างกุ้ง
อาบน้ำแล้วค่ะ หลังจากบ่ได้อาบน้ำมาสองคลิป <laughs>
ธรรมดาแล้วเนาะเอ็ดวีเอสงาน
อ่า ระหว่างนี้
ขาดแต่อาบน้ำฮะไม่ได้มือเอ็ดวีเอสงาน
พ่อก็จะย่างกุ้งไว้ให้จ้ะ มีย่างแล้วก็มีแช่น้ำปลานำค่ะ
ย่างกุ้งกินแซ่บ แก้วเอ็ดระบลู
ยังจ้ะเดี๋ยวรออันนี้ก่อน
บ่โอ้ โอ้กุ้ง
กำลังเตรียมอุปกรณ์
ตัวใหญ่ตัวน้อยพอดีกิน
ย่างพร้อมกันหมดเลยบ่พ่อ
เอาแค่เต็มเตา
พ่อแค่แบบเปลี่ยนเป็นสีส้มคือพ่อก็เอาให้ทรายเลยเด้อ
โอ้ พอว่าละหันหันโนดเท่าหาเดี๋ยวผมลืมกลับใหม่เอสเลยเอาเมียวคักบ่ลูก
เปลี่ยนเป็นสีส้มเออบ่ต้องบ่ต้องเอาแบบแหมค่ะมันบ่หวาน
ได้เลยได้เลย พอพอเนื้อหันหันนี่
แม่น อ้าวจัดไป พี่น้องเอ้ย
ลูกสาวว่าเอาเฮิมเฮิมลอยเกิดไม่ไหมพี่น้องเอ้ยสุกอย่างคักเนาะ
เอาเอาเอา
ซ้ำนี้แหละเนาะลูกพอดีงามโอ้ยได้การ
อืม หอมหอมหอม
โอ้
สุดยอดเลยพอเห็นไหมเห็นไหมมาเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวหุ่นเลย ตัวนี้มันเนาะเนาะตรงนี้
สุดๆกุ้งสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้เนื้อแน่นๆโอ้น้ำอะไรก็อยู่ในหันละ
อ่ะ ยิ้ม
เศร้าใจค่ะมีเรื่องให้เศร้าใจอีกแล้ว
<laughs> ชีพหายครับพี่น้อง
ตำแจ่วดีกว่าค่ะ พริกกระเทียมค่ะ
ทำ
กันกระเด็น
<laughs>
เอาบ่ได้ละเอียดปานใดดอกค่ะ
ข้าวปรุงใส่ผงชูรสได้ได้ใส่
ใจอีกก็ได้ มันสิเป็นหยัง
เอามันก็แซ่บซั่นแหล้ว
ผู้ใดอยากกินผงชูรสก็
เออพอซิมมันกุ้งทาจากตัวนี้เด้อ
อ้าว
จัดเลยครับพ่อครับ
มันยั่วยวน
<laughs>
โอ้
จวด
อุ๊ย
บักนาวคือ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
น้ำมันน้อยบ่ลูก
โอ๊ย
หือ
เป็นนำหน่วย อ้าว
เว้าค่อยเด้อ
<laughs>
แซ่บ
เอาแบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ
รสชาตินี่แปลว่าเปรี้ยวเค็ม เป็นรสชาตินำครับ
บักนาวสามหน่วยหนึ่งค่ะ
จัดไป
พู้นแหล้วมันจั่งถึง
อืม
เต่าไป
ได้บ่ต้องขออนุญาตตำดอกทราย
เมื่อกี้มันใส่น้อยไหมคะ
<laughs> จัดไปครับผม
มันยังบ่จ๊วดปานใด
น้ำ น้ำตาลนิดนึงนะครับว่าให้รสชาติมันดักกี่ดีครับเกินไปครับ
นิดเดียว นิดเดียวพอ
นิดเดียว
โอ้ปลาละคือได้มากแต่ว่ามัน
ในเรียบร้อยแจ่วเฮา แจ่วราดบ่นี่ครับไส้
อิหยังเกาะ
แจ่วราดกุ้งแช่น้ำปลาบ่ครับ
เทิงราดเทิงจุ
โอ้ย
เอาถ้วยน้อยมาเถอะ เอาส่วนแบ่งไว้แล้วเนาะ
มาแล้ว
พ่อบักนาวมาอีกนะ
มะนาวอีกขอบ
มันไม่เปรี้ยว
จวดจวดเพิ่ม
ยังบ่ทันได้แล้ว พอบักนาวอยู่เดะค่ะ
เพิ่มบักนาวเพิ่มน้ำปลาครับพี่น้อง
ใส่น้ำตาลพี่น้อง
น้ำตาลบ่ หมดสิทธิ์แล้วน้ำตาลเก็บ
<laughs> ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะไส้
หือ
ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนะ
โอ้ยเนาะ
อันนี้นึงเออโอเค
โอ้ ฮะ อุ๊ยแม่ฝามันถูกอัน
นี่ก็เลยบ่ใส่นะ
เรียบร้อยครับผม ปึ๊บ
อันนี้แบ่งไว้จิ้มกับกุ้งเผาค่ะ
อันนี้นี่กัน
ส่วน
อันนี้สิเอาไป เอาไปราดกุ้งค่ะ
ลาก
แม่เอามาแหมถาดกุ้งใส่
ป้าเถอะคือจัดจานงามแต่ครับไส้
งามคือคนอยู่หรอคะ
ปากวะละอ้อมดาดคางแต่มีสะระแหน่
โอ้ มันคือเป็นตากินแต่เฮ็ดงามบ่น
<laughs>
ว่าถ้าบูชา
ดูนี่เป็นกุ้งแช่น้ำปลาภูเขาไฟตัวนี้ครับ เมนู <laughs> ก็สิเห็นเป็นลาวาลงมาด้านข้างในเข้าใจเห็ดแท้เนาะ
กินแจ่วให้มันหมดเด้อ
<laughs>
เขียดจ้ะ
เรียบร้อยครับพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือกฐินน้อย
เขียดฮ้องแล้ว
กุ้งนี่ก็คือเอาไป อั่น ล้างทำความสะอาดแช่ อั่น โซดาน้ำแข็ง แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะ
ลักษณะจับเขียดเนาะ
มาแต่แสบแท้มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
อืม หยุมเอาเลยพอ นั่นล่ะ
อืม
มันยังละถือแจวเนาะลูกเนาะ
บ่ต้องย้านเผ็ด
บักพริกบ่เผ็ด
ยานอยู่เด้
เอาพริกประเทศไทยเผ็ดที่สุดแล้ว
ข้อยชิมเบิ่งบ่เผ็ดข้อยบ่ซื้อนำเจ้าดอกติโอ้ยข้อยก็ส่ำมาเงิดเจ้าแรง
ซิมบักพริกว่าติครับ
อืม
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 โอ้ยเราก็อยู่ตรงแมงเนาะเลย
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
แม่ แม่หัวม่องๆ
สุดยอดเลย
คุยเจียวใส่น้ำนั่นละ
โอ้โฮ เผ็ดแน่นอน
อืม
ทั้งเค็มทั้งแซ่บด้วย
อ้ำ โอ้เป็นแต่กรุบดีแต่ใส่
อืม มีขุมทรัพย์อยู่ข้างล่าง <chuckles> อืม แซ่บ
กุ้งเผาพี่น้องนี่กุ้งปิ้งกุ้งย่าง
อืมกินซีฟูดอืม
อืม
มันคือกวนเราก็ใส่
อืม กินบนนี้จากไอ้ตำเถอะ
เอาเลย อืม
อืม
คนครับมากินนั้น กุ้งครับมื้อนี้
แม่เฒ่าแล้วแกงกินแม่พันธุ์น่ะ แม่แม่ไม่แย่มือนะ บ่เฮ็ดอีหยังแกงแต่ผักขี้เหล็กหมดปีอีบ่าวเสียไป
เอา
สวัสดีครับ
เค็มพอเพิ่นเนาะเค็ม
รสชาติมันพอดี พอดีบ่รสชาติ
พอดี น้ำมันยิ่งโหน่ได้อยู่คนพื้น คำเขาจำว่าจมไปเลย
อืม
กุ้งพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ยุ้มกินอันนั้นนำจั่งแซ่บกะหล่ำ
เฮ็ดผักบ่
จ้ะ อื้อเสียงยำมามาละ
มะระใหญ่
เครื่องน้อยใหญ่น้อยน้อย
บ่ขมเด้
นี่พันใหญ่ครับพี่น้อง
แช่น้ำเกลือน่ะ เห็นบ่
อันนี้เขาเอิ้นว่ามะระธรรมดา
มะระจีน
อืม
เพราะห้องแต่มาละตลาด เพราะมีค่าตลาดมาละ
อืม
ได้ตลอดเนาะ
มีตลอด เป็นนำในตลาดเลย
ฝนนั่นตกกับมาตกอยู่บ้านเฮาเด้ครับพ่อไปเชิญลำเขา
แม่นบ่ลูก
แม่นครับ
อยู่เขื่อนมีได้ฝนติ
อ้อยๆ
บ่ครับ
หัว
ๆปอยๆ
มาตกอยู่ห้วยเพิงนี่ครับ
สร้างว่า
คนดีบ้านกัง
แสดงว่าบรรเทาได้ทีนึงรอบนี้
หัวกุ้งอะ
อยู่กิน ตายข่อยมาได้หมดผู้เดียวได้แมงผู้เดียวข่อยก็มาตายแต่ข่อยอยู่คนเดียวหน่อย
ฉันไต่มือซ้ายกัน
ก็เลย
เจ้าอดเอาบ่
อืม
ที่แรกก็
ทำสมาธิ
อยู่ทางนอกล่ะครับพี่น้องผลผลิตน้อยคอยแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด ใจปางเลยโซ่เข้าทางใน เอามา ผลพัทยาบัดนี้เจอกับแมง
แมง
อดเอาใหญ่ เคยเบาะโซนเข้ามากัน
อืม
ถ้าเรามีสมาธิ เราก็จะนิ่ง
พ่อใหญ่บ่ดี
นี่เป็นกุ้งเผาพี่น้อง
ถ้าบ่ตียุงได้เราไปวัด เราก็ไล่ออกไล่ออก เราเป็นคนใจดีใจงาม เราบ่ฆ่าเด้ยุง
มันหมดแบบมีปีกบ่เนี่ย
เจ้าว่าแมง
กัดเจ็บได้บ่เนี่ย
แม่มันก็บอกให้ข่อยอดเอา
เขาห้องว่าหมดตัวหมดเดียดบ่
หมดเดียด
คนลาวเขาว่า หมดมีปีก โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ แรงนี้กินกุ้งครับถึงกุ้งย่างถึงกุ้งอัน แซ่น้ำปลาบ่ลูก
ครับ
เสิร์ฟมาละโอ้รายการพี่น้องแซ่บ
เว้าก็บ่ถือ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตาม ผู้เฒ่าละว่าพี่โรถือเนี่ย